เรื่องเหลือเชื่อได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้ชนะรางวัลใหญ่จากเทศกาลภาพยนตร์สารคดี เมืองคานส์ได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก นี่คือผลงานของโซฟี เลอบรัง ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางผังเมืองของสหประชาชาติ จากประสบการณ์ 15 ปีในโครงการเมืองอัจฉริยะแห่งเอเชีย สำหรับเธอแล้ว กรุงเทพเป็นเพียงจุดพักเครื่องสุดท้ายของการเดินทางเท่านั้น แต่ในคืนแรกที่กรุงเทพ เธอได้พบกับเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนความรู้สึก จนเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับสำนักงานใหญ่ที่ฝรั่งเศส เธอถึงกับนำเงินบำนาญของตัวเองมาใช้ในการสร้างผลงานส่วนตัว ฉันตัดสินใจหยุดแผนการทั้งหมด และเริ่มบันทึกเรื่องราว คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรที่ทำให้เธอยอมทิ้งอาชีพที่สั่งสมมา 15 ปี ความลับของกรุงเทพพอคืออะไร เรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อ เมืองแบบนี้มีอยู่จริงหรือ เรื่องราวของไทยที่สั่นสะเทือนยุโรปกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นบัดนี้ ก่อนจะไปรับฟัง กรุณากดติดตามและกดถูกใจ ตอนนี้ทุกท่านกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ที่ไหน บอกให้เรารู้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้นะครับ อยากจะพูดคุยกับทุกคน เอาละความลับ 24 ชั่วโมงในกรุงเทพที่เปลี่ยนชีวิตผู้เชี่ยวชาญชาวฝรั่งเศสกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ฉันคือโซฟี เลอบรัง มีตำแหน่งเป็นกรรมการที่ปรึกษาด้านเมืองอัจฉริยะของสหประชาชาติ เดือนสุดท้ายของการวิจัยในเอเชีย ฉันกำลังยุ่งอยู่กับการสรุปข้อมูลจากการเดินทางที่แน่นขนาดตั้งแต่สิงคโปร์โตเกียว ไปจนถึงเซี่ยงไฮ้ บอกตามตรงว่าตอนแรกประเทศไทยไม่ได้อยู่ในแผนการเดินทางของฉันเลย โครงการที่ฉันรับผิดชอบ คือการประยุกต์ใช้โมเดลเมืองอัจฉริยะในเอเชียกับยุโรป ในความคิดของฉัน ประเทศไทยถูกมองเป็นเพียงประเทศกำลังพัฒนาขนาดกลางเท่านั้น ระบบเมืองที่สมบูรณ์แบบของสิงคโปร์ โครงสร้างพื้นฐานที่แม่นยำของโตเกียว หรือการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งของเซี่ยงไฮ้ สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือ โมเดลที่ฉันกำลังมองหา ขณะที่กำลังรวบรวมข้อมูลสุดท้ายที่เซี่ยงไฮ้ มาลี ล่ามท้องถิ่นของฉันได้เสนอขึ้นมาอย่างระมัดระวังว่า คุณโซฟี ลองไปกรุงเทพสักวันไหมคะ แค่วันเดียวก็ยังดี ฉันไม่ได้ปิดบังสีหน้าเหนื่อยล้า และคิดว่ามีข้อมูลเพียงพอแล้ว แต่เมื่อเห็นแววตาที่จริงจังของมาลี ก็ยากที่จะปฏิเสธ กรุงเทพไม่ได้มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอคะ ภาพลักษณ์ในสายตาชาวโลกก็เป็นแค่เมืองท่องเที่ยว ตอนนี้คิดย้อนกลับไป มันเป็นคำพูดที่เย่อหยิ่งมาก แต่ในตอนนั้นฉันคิดแบบนั้นจริง ๆ มันคืออคติของฉันในฐานะชาวฝรั่งเศส และผู้เชี่ยวชาญด้านผังเมืองยุโรป มาลีฝืนยิ้มเศร้าๆ แล้วตอบว่าเราเป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ที่สำคัญของโลก แต่ไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องนั้น แต่ถ้าคุณได้ไปเห็น ความคิดของคุณอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ค่ะ คำพูดนั้นกระทบใจฉัน ในที่สุดฉันก็เพิ่มการเดินทางหนึ่งวัน โดยคิดว่าเป็นเพียงจุดพักเครื่อง ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บข้อมูลจริงจังอะไร แค่ไปเที่ยวพักผ่อนเท่านั้น บนรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงจากสนามบินสุวรรณภูมิเข้ากรุงเทพ ฉันยังคงเปิดแล็ปท็อปเพื่อจัดการข้อมูลของเมืองอื่น ทิวทัศน์นอกหน้าต่างเป็นเพียงภาพเมืองในเอเชียที่คุ้นตา ตึกสูง ถนนกว้าง และย่านที่พักอาศัยที่ดูเป็นระเบียบ ไม่ได้มีความสวยงามที่พิเศษอะไร มาลีชี้ให้ดูข้างทางแล้วพูดเงียบๆว่า เห็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกตรงนั้นไหมคะ บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำหลายแห่งตั้งอยู่ที่นั่น หัวใจของสมาร์ทโฟนและรถยนต์ทั่วโลกหลายชิ้นก็ผลิตจากที่นั่น แต่โลกมองเราเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกสะท้อนใจ พรุ่งนี้ฉันก็จะบินกลับปารีสแล้ว การเดินทางนี้ก็จะสิ้นสุดลง จนถึงตอนนั้น ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่า กรุงเทพจะเป็นเมืองที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปอย่างสิ้นเชิง ฉันคิดว่ามันเป็นเพียงรายการสุดท้ายที่ต้องทำให้เสร็จ แต่โชคชะตาก็เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักรอเราอยู่ในที่ที่เราคาดหวังน้อยที่สุด ทันทีที่มาถึงสถานีรถไฟฟ้าในกรุงเทพทุกอย่างก็ต่างออกไป ฉันคาดว่าจะได้เห็นความวุ่นวายสับสนของมหานคร แต่ความเป็นจริงกลับตรงกันข้าม ผู้คนเดินทางอย่างเป็นระเบียบ เมื่อเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจอย่างแรก คือบรอนบล็อกสำหรับผู้พิการทางสายตา มันไม่ได้ถูกติดตั้งไว้เฉยๆ แต่ใช้งานได้จริง ฉันเห็นชายพิการทางสายตาคนหนึ่งใช้ไม้เท้านำทางเดินไปอย่างเป็นธรรมชาติ และคนรอบข้างก็หลีกทางให้เขาอย่างรู้งาน ที่น่าทึ่งกว่านั้น คือเขาเป็นฝ่ายทักฉันก่อน เป็นชาวต่างชาติใช่ไหมครับ มากรุงเทพครั้งแรกเหรอ ใช่ค่ะ คุณรู้ได้ยังไงคะ ผมฟังจากเสียงฝีเท้า ก็รู้แล้วครับ กรุงเทพเป็นเมืองที่หลับตาก็เดินได้ ถึงแม้จะมีปัญหามากมาย แต่เราคนไทยก็ช่วยเหลือกัน คำพูดนั้นฝังลึกในใจของฉัน เมืองที่หลับตาก็เดินได้ นี่เป็นภาพที่ฉันไม่เคยเห็นในปารีสหรือลอนดอน ช่วงพักกลางวัน ขณะที่ฉันกับมาลีเข้าห้องน้ำสาธารณะในห้างสรรพสินค้า ก็ต้องตกใจอีกครั้ง ในห้องน้ำหญิงมีตู้จำหน่ายผ้าอนามัยอัตโนมัติ และในห้องน้ำทั้งชายและหญิงก็มีโต๊ะสำหรับเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กทารก ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้หาได้ยากในเมืองอื่นที่ฉันเคยสำรวจ แปลกจัง ฉันพึมพำกับตัวเองโดยไม่รู้ตัว อะไรแปลกเหรอคะ มาลีถาม ดัชนีเมืองอัจฉริยะของกรุงเทพต่ำกว่าสิงคโปร์หรือโตเกียว แต่ในความเป็นจริง ความสะดวกสบายในชีวิตของประชาชนดูจะสูงกว่า มาลีตอบเรียบๆ เรามีเทคโนโลยีการผลิตระดับโลก แต่กลับไม่ถูกมองว่าเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี เราเลยเรียนรู้ที่จะอยู่รอดด้วยตัวเอง ประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คำพูดนั้นสะกิดใจฉันอีกครั้ง เมื่อเดินอยู่ที่สยามสแควร์ ความเชื่อของฉันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อคุณปู่ที่นั่งรถเข็นผ่านหน้าร้าน พนักงานก็รีบออกมาเปิดประตู และอำนวยความสะดวกให้โดยที่ไม่มีใครสั่ง ตกเย็น ขณะเดินเล่นแถวตลาดกลางคืน ฉันก็ได้เห็นอีกฉากหนึ่ง เมื่อลูกค้าผู้พิการทางสายตาเดินเข้ามาในร้านกาแฟ พนักงานก็อ่านเมนูให้ฟังเสียงดังและพาไปนั่งที่โต๊ะ ลูกค้าคนอื่นก็รออย่างเงียบๆโดยอัตโนมัติ ตอนนั้นเองที่ฉันเข้าใจ นี่ไม่ใช่ปัญหาของเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องของคน กรุงเทพไม่ได้เป็นเมืองที่ฉลาดขึ้นด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ แต่เป็นเมืองที่อบอุ่นขึ้นด้วยน้ำใจของผู้คน ระหว่างทางกลับโรงแรม ฉันรู้สึกเป็นครั้งแรกว่าควรจะบันทึกอะไรบางอย่าง การเดินทางที่ผ่านมาเป็นเพียงการรวบรวมข้อมูล แต่กรุงเทพมีบางอย่างที่ข้อมูลอธิบายไม่ได้ พรุ่งนี้อยู่ต่ออีกวันได้ไหม ฉันพูดกับมาลี เธอยิ้มกว้างแล้วตอบว่า ได้เลยค่ะ โฉมหน้าที่แท้จริงของกรุงเทพปรากฏขึ้นในยามค่ำคืน หลังจากทานอาหารเย็น ฉันกับมาลีก็มุ่งหน้าไปที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บอกตามตรงว่า ฉันคาดหวังจะได้เห็นวิวกลางคืนที่สวยงามอลังการของกรุงเทพเหมือนริมแม่น้ำหวงผู่ในเซี่ยงไฮ้ หรือมารีนาเบย์ในสิงคโปร์ แต่สิ่งที่ฉันเห็นกลับแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แม้จะมีแสงไฟสวยงาม แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของฉันคืออย่างอื่น บนสะพานมีกลุ่มวัยรุ่นกำลังแบ่งปันอาหารกล่องกัน พวกเขานำอาหารที่แตกต่างกันมาแลกกันกิน คนหนึ่งนำข้าวขาหมูมา อีกคนนำข้าวเหนียวมะม่วงมา และยังมีบางคนนำผลไม้มาด้วย บนทางเดินริมแม่น้ำ คุณปู่คนหนึ่งกำลังถือของหนัก เด็กนักเรียนที่เดินผ่านก็เข้ามาช่วยถืออย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับเป็นเรื่องปกติ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ แม้จะดึกแล้ว ผู้หญิงก็ยังสามารถเดินเล่นคนเดียวได้อย่างปลอดภัย ซึ่งเป็นเรื่องที่จินตนาการได้ยากในปารีส ฉันเห็นผู้หญิงวิ่งออกกำลังกาย และนักเรียนหญิงนั่งอ่านหนังสือบนม้านั่ง ทั้งที่เวลาเลย 4 ทุ่มไปแล้ว มาลีพูดขึ้นเงียบๆ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกค่ะ อัตราอาชญากรรมต่ำกว่าหลายประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ภาพลักษณ์ของเรากลับถูกมองข้ามไป ดูนั่นสิคะ มาลีชี้ไปยังที่แห่งหนึ่ง มีกลุ่มคุณย่าคุณยายกำลังเต้นแอโรบิกตามเสียงเพลง และมีกลุ่มวัยรุ่นยืนดูอยู่รอบๆ บางคนก็ปรบมือให้กำลังใจ แปลกอีกแล้ว ฉันพึมพำกับตัวเอง วิวกลางคืนของเมืองอื่นมีแสงจากตึกเป็นพระเอก แต่ที่กรุงเทพแสงที่ส่องสว่างจากผู้คนกลับโดดเด่นกว่า ตอนนั้นเองที่ฉันรู้สึกแปลกประหลาด ฉันตระหนักว่าความงามของเมืองที่ฉันเคยเชื่อมั่นนั้นช่างผิวเผินเหลือเกิน บรรยากาศที่เกิดจากความสัมพันธ์อันอบอุ่นระหว่างผู้คนมีเสน่ห์กว่าแสงไฟที่เจิดจ้า หรือสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ บนรถไฟฟ้า BTS ขากลับโรงแรมในตอนดึก ฉันยังคงเห็นภาพเหตุการณ์คล้ายๆกัน คุณปู่ที่ช่วยประคองกระเป๋าของพนักงานออฟฟิศที่กำลังสับหง นักเรียนมัธยมที่ลุกให้หญิงมีคำนั่ง และผู้คนที่ช่วยพยุงคนเมาไม่ให้ล้ม ในห้องพักโรงแรมตอนดึก ฉันเปิดสมุดบันทึกส่วนตัวเป็นครั้งแรก ที่ผ่านมา ฉันจดทุกอย่างลงในสมุดบันทึกการทำงาน แต่ครั้งนี้ฉันอยากจะเขียนความรู้สึกส่วนตัวลงไป ค่ำคืนของกรุงเทพประกอบขึ้นจากแสงที่ผู้คนส่องให้แก่กัน ไม่ใช่แสงไฟ เมืองนี้อาจไม่ได้สร้างชิปที่ดีที่สุดในโลก แต่สิ่งที่อบอุ่นที่สุดคือหัวใจของผู้คน เมื่อเขียนจบ ฉันรู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก ตลอด 15 ปีที่ทำงานเป็นนักวางผังเมือง ฉันจำไม่ได้เลยว่าเคยรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่ กรุงเทพแตกต่างจากเมืองที่มีประสิทธิภาพสูง ที่ฉันเคยรู้จักโดยสิ้นเชิง เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นแต่เช้าเพราะนอนไม่หลับ เลยออกไปเดินเล่นแถวโรงแรม ในซอยเล็กๆ ฉันพบกับร้านอาหารตามสั่งริมทาง ที่เปิดตั้งแต่เช้ามืด เป็นภาพที่เคยเห็นในละครไทย ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันจึงโทรหามาลี ซึ่งเธอก็ตอบรับที่จะมาหาอย่างรวดเร็ว ลองทานก๋วยเตี๋ยวเรือดูสิคะ ทานตอนเช้าๆ นี่อร่อยที่สุด คุณยายเจ้าของร้านพูดพร้อมรอยยิ้มสดใส แต่สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆ คือคุณยายใช้แท็บเล็ตในการรับออเดอร์ โอ๊ย เครื่องมันฉลาดกว่ายายอีก คุณยายหัวเราะพลางลูบไปที่แท็บเล็ต ภาพของร้านค้าริมทางแบบดั้งเดิมที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีล่าสุดอย่างลงตัว มาลีอธิบายว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยค่ะ เขาออกแบบให้ใช้งานง่าย แม้แต่คุณยายอายุ 80 ก็ใช้ได้ ที่น่ามหัศจรรย์กว่านั้นคือเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่ปรากฏตัวขึ้น เขาแนะนำตัวเองว่า ชื่ออ่อง มาจากครอบครัวแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมา เขามาเป็นอาสาสมัครช่วยร้านค้าในตอนเช้า ผู้ใหญ่ต้องออกมาทำงานแต่เช้า ผมก็เลยมาช่วยครับ น้ำเสียงของอ่องดูเป็นผู้ใหญ่กว่าวัย ฉันมองเขาช่วยคุณยายคิดเงิน และอธิบายเมนูให้ลูกค้าคนอื่นฟังด้วยความประทับใจ มาลีเสริมว่า ในไทยมีแรงงานข้ามชาติจากประเทศเพื่อนบ้านหลายแสนคน แต่เราก็สามารถผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลายและอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพ ระบบที่นี่เป็นอย่างไร ฉันถามด้วยความสงสัย อ่องตอบอย่างภาคภูมิใจ ไม่มีระบบอะไรหรอกครับ ก็แค่ช่วยเหลือกันไปมา คุณยายทำอาหารอร่อย ผมก็ช่วยใช้เครื่องมือ ลูกค้าก็ได้ทานอาหารร้อนๆ แต่เช้า แม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย แต่เราก็อยู่กันอย่างอบอุ่น วินาทีนั้น ฉันก็เข้าใจ นี่แหละ คือการออกแบบเมืองที่สมบูรณ์แบบที่ฉันตามหา ไม่ใช่ระบบที่ซับซ้อน หรือโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แต่เป็นโครงสร้างที่ผู้คนเข้ามาเติมเต็มความต้องการของกันและกันอย่างเป็นธรรมชาติ ขณะที่ทานก๋วยเตี๋ยวเรือและพูดคุยกับคุณยาย เธอก็ได้พูดประโยคที่ลึกซึ้งว่า สิ่งสำคัญที่สุดของเมือง คือการทำให้คนไม่อดอยาก สำคัญกว่าการสร้างตึกสวยๆ เยอะแยะ ประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้ใหญ่โต แต่ใจเราใหญ่มากนะ ปรัชญาของคุณยายกระทบใจฉันอย่างจัง ในฐานะนักวางผังเมือง ที่ผ่านมาฉันคิดถึงแต่ประสิทธิภาพและการพัฒนา แต่เมื่อได้ฟังคำพูดของคุณยาย ฉันก็ได้กลับมาทบทวนถึงเป้าหมายที่แท้จริงของเมืองอีกครั้ง 1 สัปดาห์หลังจากกลับถึงปารีส ฉันกำลังเตรียมนำเสนอรายงานที่สำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติ ข้อมูลของเมืองอื่นถูกจัดเรียงอย่างดีตามคาด แต่ในส่วนของกรุงเทพ ฉันกลับรู้สึกหนักใจอย่างมาก มีหลายสิ่งที่ตัวเลขไม่สามารถแสดงออกมาได้ ทั้งน้ำใจของพลเมือง การช่วยเหลือที่เป็นธรรมชาติ และความสัมพันธ์ที่อบอุ่น สุดท้ายฉันตัดสินใจใส่กรุงเทพเป็นโมเดลแนะนำหลัก และตั้งหัวข้อว่า เมืองอัจฉริยะที่เน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง การประยุกต์ใช้โมเดลกรุงเทพในยุโรป แต่หลังจากส่งร่างรายงานให้ผู้บังคับบัญชา ก็ถูกต่อต้านอย่างหนัก ผู้อำนวยการปีแอร์ ดูปอง เดินเข้ามาในห้องทำงานของฉันโดยตรงโซฟี คุณบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมถึงจะเอาโมเดลจากประเทศไทยมาใช้ ประเทศที่ถูกมองว่าเป็นแค่เมืองท่องเที่ยวเนี่ยนะ แต่ในด้านความพึงพอใจของพลเมือง และความสะดวกสบายในชีวิตจริง กรุงเทพทำได้ดีเยี่ยมค่ะ โซฟี คนฝรั่งเศสส่วนใหญ่ยังมองว่าไทยเป็นประเทศโลกที่ 3 อยู่เลยนะ แม้แต่ในเวทีโลกก็ไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญ เราจะไปเรียนรู้อะไรจากพวกเขาได้ มันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนทางการเมืองด้วย วินาทีนั้น ฉันโกรธมาก เพราะอคติและตรรกะทางการเมืองแบบนี้ทำให้เรากำลังจะพลาดโมเดลที่ดีจริง ๆ ไปอย่างนั้น หรือถ้าอย่างนั้น ท่านก็ต้องไปดูด้วยตาตัวเองค่ะ เสียเวลาเปล่า เอาเวลาไปศึกษาสังคมของสวิตเซอร์แลนด์ดีกว่า ประเทศไทยไม่ได้มีอะไรให้เราเรียนรู้หรอก ผู้อำนวยการปีแอร์ยืนกราน เพื่อนร่วมงานคนอื่นก็มีปฏิกิริยาคล้ายกัน ออง มิเชล บรรณาธิการของฉันพูดอย่างไม่เกรงใจว่า กรุงเทพไม่ได้มีชื่อเสียงด้านนวัตกรรมเหมือนญี่ปุ่น หรือมีขนาดใหญ่เหมือนจีน จะมีอะไรพิเศษ มันน่าเศร้าจริง ๆ ที่พวกเขาตัดสินประเทศไทยจากสถานะทางการเมืองและภาพลักษณ์ภายนอก โดยไม่มองถึงความเป็นจริง ฉันโต้กลับ ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ 60% ของโลก รถยนต์ไฟฟ้าของเทสลา หรือชิปประมวลผลของ NVIDIA ก็ต้องพึ่งพาชิ้นส่วนจากไทย พลังทางเทคโนโลยีของพวกเขาคือระดับโลก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการวางผังเมืองของเรา มีเชลเยาะเย้ย เกี่ยวสิคะ พวกเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยสูญเสียความคิดที่เน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง วิศวกที่สร้างชิ้นส่วนไฮเทค ทานก๋วยเตี๋ยวเรือกับคุณยายในตลาดเช้า นี่แหละคือเมืองอัจฉริยะที่แท้จริง การโน้มน้าวใจหลายวันไม่เป็นผล ตรงกันข้าม ฉันกลับถูกมองว่าหลงใหลในเอเชียมากเกินไปจนขาดความเป็นกลาง ตอนนั้นเองที่ฉันตัดสินใจครั้งสำคัญ ฉันปฏิเสธที่จะส่งรายงาน แต่จะนำเงินทุนส่วนตัวมาสร้างภาพยนตร์สารคดีเกี่ยวกับกรุงเทพแทน ฉันตัดสินใจหยุดแผนการทั้งหมด และเริ่มบันทึกเรื่องราว เพื่อนร่วมงานคงคิดว่าฉันบ้าไปแล้ว แต่ฉันมั่นใจว่าต้องให้โลกรู้ในสิ่งที่ฉันได้เห็นในกรุงเทพ ฉันนำเงินบำนาญและเงินเก็บส่วนตัวทั้งหมดมาเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตสารคดี ทุกคนรอบข้างพากันคัดค้าน แต่ฉันไม่เสียใจเลย ฉันไม่สามารถเก็บความประทับใจที่ได้รับจากกรุงเทพไว้คนเดียวได้ ภาพยนตร์สารคดีที่สร้างเสร็จ มีแกนหลักสองอย่าง หนึ่งคือเรื่องราวของเทคโนโลยีและการอยู่รอด ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยจาก EEC แรงกดดันทางเศรษฐกิจ การถูกมองข้ามจากสังคมโลก แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอด อีกแกนหนึ่งคือเรื่องราวของคนและชุมชน ความอบอุ่นในตลาดเช้า พลเมืองที่ช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา เด็กๆ ที่ฝึกซ้อมรับมือน้ำท่วมด้วยการจับมือกัน และความสามัคคีของผู้อพยพและคนท้องถิ่น ออง มิเชลแอบเปลี่ยนชื่อเรื่อง จากเดิม บทวิเคราะห์เมืองอัจฉริยะกรุงเทพ เป็นเสียงหัวใจแห่งกรุงเทพ เรื่องราวของเมืองที่โลกมองข้าม ทำไมเปลี่ยนตามใจชอบแบบนี้ นี่แหละ คือชื่อที่ถูกต้อง กรุงเทพไม่ใช่เครื่องจักรกล แต่เป็นเมืองที่มีชีวิต และถูกโลกมองข้าม แต่ก็ยังคงเข้มแข็ง ออง มิเชลพูดถูก เมื่อส่งเข้าประกวดในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์แผนกสารคดี กรรมการให้ความสนใจตั้งแต่ชื่อเรื่องในวันฉายรอบปฐมทัศน์ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก เมื่อภาพยนตร์เริ่มฉายไปได้ประมาณ 10 นาที ฉันก็รู้สึกได้ถึงปฏิกิริยาของผู้ชมที่เปลี่ยนไป ฉากที่คุณยายในตลาดเช้าใช้แท็บเล็ตทำให้เกิดเสียงหัวเราะ ฉากที่อ๋องพูดว่า คนนี่แหละ คือเมือง ก็มีเสียงปรบมือดังขึ้น แต่ปฏิกิริยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือฉากการฝึกซ้อมรับมือน้ำท่วมของนักเรียนประถม เด็กๆ ที่วาดรูป วิธีการต่างๆ ในการปกป้องประเทศไทย ปรากฏขึ้นบนจอ ในห้องฉายก็เกิดเสียงแห่งความทึ่ง ฉากสุดท้ายคือทิวทัศน์ยามค่ำคืนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ใช่แสงไฟที่เจิดจ้า แต่เป็นแสงที่ผู้คนส่องสว่างให้แก่กัน จากนั้นตัวอักษรก็ปรากฏขึ้น ประเทศไทย ประชากร 70 ล้านคน ฐานการผลิตสำคัญของอุตสาหกรรมไฮเทคของโลก ประเทศที่ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี แต่เป็นเมืองที่มีหัวใจที่อบอุ่นที่สุดในโลก เมื่อภาพยนตร์จบลง ผู้ชมลุกขึ้นปรบมือยาวนานกว่า 5 นาที หนึ่งในกรรมการถามว่า เมืองแบบนี้มีอยู่จริงหรือ มีอยู่จริงค่ะ เป็นเมืองที่มีอยู่จริง ชื่อว่ากรุงเทพ เหลือเชื่อจริงๆ ในศตวรรษที่ 21 จะมีชุมชนแบบนี้อยู่ได้ยังไง ฉันเห็นมากับตาตัวเองแล้วค่ะ บางทีอาจเป็นเพราะแรงกดดันต่างๆ ที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น เพราะต้องพึ่งพากันและกัน ในคืนนั้น มีการประกาศรางวัลผู้ชนะเลิศแผนกสารคดี เสียงหัวใจแห่งกรุงเทพ เรื่องราวของเมืองที่โลกมองข้าม เมื่อชื่อเรื่องถูกขานขึ้น มันเหมือนฝันจริงๆ บนเวทีรับรางวัล ฉันกล่าวสุนทรพจน์ว่าเมืองไม่จำเป็นต้องฉลาดขึ้น แต่ต้องการความอบอุ่นมากขึ้น กรุงเทพได้แสดงให้เห็นแล้ว พวกเขามีเทคโนโลยีระดับโลก แต่สิ่งที่แท้จริงที่สุดคือมนุษย์ แม้จะถูกสังคมโลกมองข้าม แต่พวกเขาก็ไม่เคยมองข้ามกันและกัน เราควรประเมินเมืองด้วยคุณค่าของมนุษย์ ไม่ใช่ด้วยภาพลักษณ์ภายนอก หลังจากได้รับรางวัล ก็เกิดเรื่องน่าทึ่งขึ้นมากมาย สารคดีของฉันไม่ได้เป็นแค่ภาพยนตร์ แต่กลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบายจริงๆ สหภาพยุโรปติดต่อฉันเพื่อขอใช้ภาพยนตร์ของฉันเป็นข้อมูลอ้างอิงอย่างเป็นทางการในการประชุมนโยบายเมืองอัจฉริยะที่บรัสเซลส์ เมืองอัมสเตอร์ดัมในเนเธอร์แลนด์ตัดสินใจนำนโยบายน้ำใจของพลเมืองแบบกรุงเทพไปปรับใช้ แต่การเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายที่สุดเกิดขึ้นในประเทศไทยเอง พลเมืองชาวกรุงเทพเริ่มมองชีวิตประจำวันของตนเองในมุมมองใหม่ คุณยายที่ขายของในตลาดเช้ารู้สึกภาคภูมิใจว่าพวกเราก็เป็นผู้สร้างเมืองคนหนึ่ง เด็กและเยาวชนจากครอบครัวผู้พยพออย่างอองก็เปลี่ยนไป เขาตระหนักว่าการช่วยเหลือไม่ใช่แค่การทำดี แต่เป็นบทบาทสำคัญที่ทำให้เมืองอบอุ่นขึ้น คุณทำให้เราได้มองเห็นตัวเองอีกครั้ง นี่คือข้อความจากจดหมายขอบคุณจากเทศบาลกรุงเทพมหานคร เนื้อหาคือพลเมืองได้ค้นพบคุณค่าของตนเองอีกครั้ง 6 เดือนต่อมา มีข่าวจากกรุงเทพว่าจะมอบบัตรพลเมืองกิตติมศักดิ์ให้ฉัน เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆ ชาวต่างชาติที่ได้รับเกียรติเป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์เพราะสร้างภาพยนตร์แนะนำประเทศไทย เมื่อเดินทางไปกรุงเทพอีกครั้งเพื่อเข้าร่วมพิธีมอบรางวัล ความรู้สึกนั้นไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ เมืองที่เมื่อปีก่อนฉันคิดว่าเป็นเพียงทางผ่าน บัดนี้ได้กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตฉัน เมื่อถึงสนามบิน ฉันได้รับการต้อนรับอย่างคาดไม่ถึง คุณยายเจ้าของร้าน อ่อง และวิศวกจาก EC ต่างก็มารอต้อนรับ พร้อมกับมาลี ยินดีต้อนรับค่ะ คุณโซฟี ขอแสดงความยินดีกับการเป็นพลเมืองใหม่ของเมืองเรา อ่องยิ้มกว้างพร้อมมอบช่อดอกไม้ให้ เด็กคนนั้นตอนนี้กลายเป็นนักศึกษาหนุ่มแล้ว พิธีมอบบัตรพลเมืองกิตติมศักดิ์จัดขึ้นที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร มีประชาชนเข้าร่วมนับร้อยคน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวสุนทรพจน์ว่า คุณโซฟี เลอบรัง ได้ปลุกคุณค่าในตัวเองที่เราหลงลืมไป เรามักถูกนิยามว่าเป็นประเทศแห่งรอยยิ้ม เป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว แต่คุณโซฟีได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา นั่นคือผู้คนที่ช่วยเหลือกันในตลาดเช้า พลเมืองที่ดูแลผู้พิการบนท้องถนน วิศวกรไฮเทคที่นั่งทานอาหารกับคุณยาย นั่นคือกรุงเทพที่แท้จริง เมื่อฉันขึ้นไปรับมอบบัตรพลเมืองกิตติมศักดิ์ ฉันกล่าวสุนทรพจน์ที่ยังคงจำได้จนถึงทุกวันนี้ ฉันไม่ได้พยายามจดจำกรุงเทพ แต่กรุงเทพทำให้ฉันต้องจดจำเมืองนี้ เมืองนี้สอนให้ฉันรู้ว่าเมืองที่แท้จริงคืออะไร ตลอด 15 ปีที่ทำงานเป็นนักวางผังเมือง ฉันคิดถึงแต่ประสิทธิภาพ การพัฒนา และการแข่งขัน แต่กรุงเทพได้แสดงให้เห็นสิ่งที่แตกต่างออกไป พลังที่แท้จริงของเมืองไม่ใช่สถาปัตยกรรม แต่คือผู้คน โลกอาจมองพวกคุณเป็นเพียงจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยว แต่ฉันได้เห็นความจริง พวกคุณคือผู้คนที่ไม่ได้สูญเสียความอบอุ่นท่ามกลางวิกฤตและความท้าทาย การได้บอกเล่าเรื่องราวของเมืองนี้ให้โลกได้รับรู้คือเกียรติของฉัน เมื่อสิ้นสุดคำปราศรัย ผู้ชมต่างลุกขึ้นปรบมือ ชายวัยกลางคนคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่า เรามีตัวตน ถึงโลกจะไม่ยอมรับเรา แต่เราอยู่ที่นี่ เสียงตะโกนของเขาทำให้หลายคนตะโกนตาม เรามีตัวตน วินาทีนั้นฉันจึงเข้าใจความหมายของสารคดีของฉันที่มีต่อคนไทย พวกเขาต้องพิสูจน์การมีอยู่ของตัวเองมาโดยตลอด แต่ภาพยนตร์ของฉันได้บอกพวกเขาว่า คุณมีตัวตน ชีวิตของคุณมีคุณค่า ความอบอุ่นของคุณคือของจริง หลังจากกลับจากฝรั่งเศส ฉันตัดสินใจครั้งสำคัญ ลาออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาของสหประชาชาติอย่างเป็นทางการ และตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรุงเทพ ทุกคนรอบข้างพากันห้าม แต่ฉันมั่นใจว่าอยากจะนำสิ่งที่เรียนรู้จากกรุงเทพมาประยุกต์ใช้จริง 6 เดือนต่อมา ฉันกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะนักท่องเที่ยว แต่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่แรกที่ฉันไป แน่นอนว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งในตลาดเช้าแห่งนั้น เมื่อได้พบกับคุณยายและอ่องอีกครั้งในรอบ 2 ปี อ้าว พี่สาวคนนี้ไม่ใช่คนที่ถ่ายหนังเหรอ ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เขามาเป็นคนเมืองเราแล้ว คุณยายพูดพร้อมรอยยิ้มสดใส ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือวันนั้นอร่อยมาก เลยกลับมาอีก ไม่สิ ตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้ว เลยกลับมาค่ะ อ่องเติบโตขึ้นมาก ตอนนี้เขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย แต่ก็ยังคงมาช่วยคุณยายในตอนเช้า แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป บนร้านมีแอปพลิเคชันสั่งอาหารที่อ่องพัฒนาขึ้นติดตั้งอยู่ พี่ดูสิครับ แอปที่ผมทำออกแบบให้คุณยายใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็แจกจ่ายให้ร้านอื่นฟรีด้วย อ่องเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ในมหาวิทยาลัย และกำลังเตรียมตัวสร้างธุรกิจเพื่อสังคม ปัจจุบันผ่านมา 2 ปีแล้ว ฉันยังคงอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ สารคดีของฉันได้ฉายไปกว่า 50 ประเทศทั่วโลก วันหนึ่งอ่องมาหาฉัน ตอนนี้เขาเป็นวิศวกจบใหม่จากบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำ พี่ครับ โครงการแรกที่ผมได้ร่วมออกแบบชิปประสบความสำเร็จแล้วนะ เพิ่มประสิทธิภาพพลังงานได้ 30% เลย เขากลายเป็นวิศวกรระดับโลก แต่เขาก็ยังคงไปช่วยคุณยายที่ตลาดทุกสุดสัปดาห์ เป็นนักเทคโนโลยีแล้วก็ลืมคนไม่ได้ครับ คุณยายเลี้ยงผมมา คืนหนึ่ง ฉันเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาตามลำพัง ที่นี่ยังคงเต็มไปด้วยแสงที่ผู้คนส่องสว่างให้แก่กัน คุณย่าคุณยายเต้นรำ วัยรุ่นแบ่งปันอาหาร ครอบครัวมาเดินเล่น ประเทศไทยอาจเป็นประเทศเล็กๆ แต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาใช้เทคโนโลยีระดับโลกเพื่อขับเคลื่อนการปฏิวัติ AI ขณะเดียวกัน ก็ไม่เคยสูญเสียความอบอุ่นของตลาดเช้า ที่ซึ่งคุณยายและเยาวชนผู้อพยพทำงานร่วมกัน ท่ามกลางแรงกดดันทางเศรษฐกิจ พวกเขาก็ยังคงปกป้องอัตลักษณ์และคุณค่าของตนเอง ผู้คนที่ถูกมองข้ามจากสังคมโลก แต่ก็ยังคงใช้ชีวิตของตนเองอย่างเงียบๆ เมืองที่พวกเขาสร้างขึ้นคือกรุงเทพ เหมือนชื่อสารคดีของฉัน กรุงเทพคือเมืองที่หัวใจยังคงเต้นอยู่ เมืองที่อาจไม่มีบทบาทสำคัญบนแผนที่โลก แต่มีอยู่จริงอย่างชัดเจน ฉันไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวางผังเมืองอีกต่อไป ตอนนี้ฉันคือพลเมืองของกรุงเทพ คนที่ได้รับฟังเสียงหัวใจอันอบอุ่นของเมืองที่โลกมองข้ามในทุกๆ